คู่กันมานานหลายปีแล้ว
ใช่ครับ แต่ว่าก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกันหรอก แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ทำกิจกรรมแบบว่าเยอะๆเลยครับด้วยกันก็พี่เป็นคนน่ารักมากนะ เวลาเขาร้องเพลงเนี่ยว่าเพราะแล้ว เวลาพูดเนี่ยเขาเหมือนร้องเพลงเลย ผมก็นั่งฟังเพลินเลย ผมกลายเป็นคนที่พูดจาไม่สุภาพเลยอ่ะทั้งที่เราพูดปกตินะ
อ๋อเหรอ อ่า
เรากลายเป็นคนพูดไม่สุภาพเลย ใช่
เมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าโฟร์ททำให้เขาหายเกร็งเลย
จริง
เพราะว่าช่วยละลายพฤติกรรมเขาได้ดีมาก เพราะเราเป็นคนเข้าหาเขาเลย
ครับผม
จู่โจมเราจู่โจม
เราเข้าไปสวมกอด
ครับผม
นุนิวบอกว่าเจอครั้งแรกอาจไม่กล้าแต่ก็คือโค้ช
อ๋ อ ก็ดีดีครับผมก็พยายามละลายพฤติกรรมแหละที่จริงก็เจอถือว่าเจอพี่นุนิวแบบ ตามงานแบบตามงานปาร์ตี้อะไรเงี้ยว่าจะไปเจอเขาอะไรเงี้ยที่
งานสังสรรค์ลูก
เออ
สารสังสาร
งานสังสรรค์อะไรเงี้ยเออใช่ใช่ใช่
อ่ะ เขาเป็นอย่างที่เราคิดมาก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่จะเจอเขาคิดว่าเขาเป็นคนแบบไหน
ก็ก่อนที่เราจะเจอเขาคิดว่าเขาเป็นคนแบบไหนเหรอก็คิดว่าเขาเป็นคนแบบนี้แหละที่แบบว่าสุภาพอ่อนน้อมแล้วก็จะแบบว่าขี้เกรงใจคือพี่นุนิวเป็นคนขี้เกรงใจมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าพอมาเจอเราเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เหมือนเรา
อ่ะจริงป่ะ
เออเขาบอกว่าตอนที่เขาเจอคนที่อยู่กับพี่ๆที่โตกว่าเขาก็จะเป็นเหมือนโค้ช
ใช่
อ๋อ ก็คือเขาเป็นพี่ผมเป็นน้องเขาแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ผ่านมา 3 ปี
เออ 3 ปีอ๋อ3 ปีเองหน้าเขาเด็กกว่าผมอีก
แต่เขาบอกว่าเราซน
อะไรนะครับ
เขาบอกเราซน
ก็เด็กซนเป็นเด็กฉลาด
เออ
คนมองกลาง
อย่าเรามองบน
ซนกว่าเขาไหมซนกว่าเขาไหม
อะไรนะครับ ผมว่าเขาเนี่ยยังไม่เผยท่าแท้ของเขาออกมาผมรู้ว่าลึกๆเขาเนี่ยเป็นคนซนเหมือนกัน
ระหว่างเรา
เออเพราะเขาบอกว่าที่เขานิ่งอ่ะเขาไม่กล้าเพราะว่าเขาเห็นโฟร์ซนรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอยู่ในร่างโฟร์จริง
หรอใช่พี่น้องนิวน่ารัก
ๆเออเป็นไงวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราคือตัวไหน
เพราะผมจะเป็นตัวโลชั่นครับแล้วก็ครีมเลยเป็น moisturizing lotion cream แล้วก็ครีมครับผม จะเป็นตัวที่เสริมสร้างประกันผิวให้แข็งแรงทำให้ผิวชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับผมก็ ใช่
ในความเป็นผู้ชายคิดว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนกับการดูแล
มันช่วย
สำคัญมากนะแต่ก่อนผมก็ไม่ได้ดูแลเรื่องผิวเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ผิวแห้งผิวกร้านอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นปัญหาของเราทำให้ความมั่นใจของเราลดลงอะไรเงี้ยพอได้ได้ตัวช่วยทำให้ผิวของเรามันชุ่มชื้นแล้วมันดูสุขภาพดีมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าอย่างส่วนมากผู้ชายจะขี้เกียจไม่ค่อยดูแลตัวเองโฟร์ดูแลตัวเองแค่
โหที่จริงไม่ยากเลยมันไม่ได้แบบว่าต้องหลายขั้นตอนเลยทา10 วิก็เสร็จแล้วผู้ชายอ่ะถูกป่ะอาบน้ำเสร็จใช่ป่ะเช็ดตัวให้มันหมาดๆแล้วก็ชุบชุบชุบเสร็จแล้ว
เออ คืออันนี้ก็ง่ายสามารถแบบทาน
ง่ายเพราะว่าครีมมันแบบว่าเนื้อแบบมันชุ่มชื้นอยู่แล้วใช่มันซึมเร็วอยู่แล้ว
ซึมเร็ว เออเป็น
ไม่เหนียวนะ
ไงฉลองรอบ
20 ปี
20 ปี
ครับผมก็ครบรอบ20 ปีก็ที่จริงเขาอยู่มาได้ทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จมาได้ทุกวันนี้ก็คือมันผลิตภัณฑ์ที่ดีของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัวช่วยเล็กๆที่ช่วยโปรโมทให้คนรู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
อืม
อ่ะ ฝาก
ครับผมก็ฝากตัว CeraVe ของผมจะเป็นตัว Moisturizing Cream แล้วก็โลชั่นเลยครับก็ฝากทุกคน ไป
อ่า
ตำกันด้วยนะครับ
อ่า มาคุณชายยังไงคะ
ครับผมคุณชายใช่ไหมครับ
เออ
เห็นบอกว่าเตรียมเลยว่าเพราะว่าครึ่งปีไอ้นะ
เออ เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าคนละ
สิ้นปีกับต้นปีอาจจะ
ผมพูดเล่น
อ่ะ
ผมก็ยังรับงานอยู่
เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ได้รับงาน
เอาถ้าอย่างนั้นคิว
ก็วันนั้นอุตส่าห์ล่ำลาแล้วไง
ก็ไปประมาณอาทิตย์เดียวอ่ะขั้นต่ำ
โอ้โหพูดไป3 เดือนวันนั้นน่ะ
ก็พูด
เดี๋ยวนะถ่ายอาทิตย์เดียวเหรอ
เฉยๆไม่ใช่ถ่ายอาทิตย์เดียวไปอาทิตย์เดียวแล้วก็กลับมารับงานที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปถ่าย
ใช่ไม่ได้ไปนานหรอกพูดเล่นเลยพูดเล่น
ตอนนี้มันถึงขั้นไหนแล้วโค้ชมัน จะครึ่งมันเกือบครึ่งทางยัง
ถ่ายไปไหนนะ
อ่า2%
อะไรนะ
ฮะ
2%
2%
เต็ม2%
เต็มร้อยเต็มร้อยหรือเต็ม10
100
โอ้
จริงเหรอ
โอ้แค่ 198
ก็ เลย98ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ครับ
อ่า
ใช่ประมาณนั้น
เดี๋ยวนะแบบคือเขากำลังตีเขาได้ดูนะปีหน้าต้นปีหน้าเนี่ย
ก็คือแต่ละซีนมัน ที่จริงแบบแต่ละซีนมันใช้ความละเอียดค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าคือช่วงแรกก็คือช่วงปรับตัวที่ทุกคนแบบว่ายังไม่ชินกับ
เออ
อาจจะเป็นคำพูดในแบบในยุคก่อนหรือว่าอาจจะยังไม่ชินกับตัวละครผมว่าถ้ามันไปเรื่อยๆไปมันน่าจะ flow ขึ้นแล้วก็น่าจะถ่ายได้เยอะขึ้น
แล้วโฟร์ชินกับตัวละครแล้วยังต้องปรับอะไรบ้าง
ผมรู้สึกว่าผมก็ชินนะผมแต่ว่าครั้งล่าสุดที่ไปก็รู้สึกว่าติดติดขัดขัดๆหน่อยเพราะว่าพี่ฝนผู้กำกับเขา strict นิดหนึ่งเรื่องกับบทต้องพูดเป๊ะทุกคำอะไรเงี้ย
อ่า เออเพราะมันเหมือนเพราะว่าตัวละครมันไม่ค่อยเหมือนโฟร์ไง
ใช่ อ่าใช
เอาโฟร์เล่นเป็นตัวอะไรอ่ะ
่ เอ้ย นั่นน่ะสายแล้ว เฮ้ยเกือบแล้ว
2%นี่สามารถ
พี่อย่าสิเดี๋ยวโอ๊ยตายแล้วเนี่ย
เอาทำอะไรจู่ๆไงไง
อะไรนะ
พี่เสียงในหัวเขาได้ยินพี่ด้วยอะพี่ขอโทษ
โอเคโอเคครับผมก็
อ่ะ
เป็นตัวละครของเรามันยากยังไงลูก
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ง่ายไม่รู้เรื่องครับวันนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรเพราะเมื่อเดี๋ยวพี่ฝนเขาก็รี
แต่อุปสรรคของเราก็คือบทใช่ไหม
อะไรนะครับ
อุปสรรคของเรามันก็คือแบบบทที่เราต้องพูดให้มันตรง
ใช่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยากยากเกินครับผมก็พยายามปรับตัวอยู่ครับใช่
เออเล่นกับใครยากสุด
เข้ากับใครยากสุด
เล่นกับใครเหรอ
เออเข้ากับใครยากสุด
เล่นกับเพิร์ธเล่นกับภูเวนเดยา
เออ
ใช่เพราะว่าเราต้องจริงจังไงมันขำ
ทำไมอ่ะ
อ๋อต้องจริงจัง
ใช่ใช่ใช่มันขำเขาจริงจังเขาในแบบเขาตั้งใจทำงานมากแต่ว่าคือนอกจอมันจะแบบว่า
อ่ะแล้วคุณเพิร์ธกับคุณภูวินเขาไม่จริงจังเหรอหรือว่า
อ๋อแล้ว
เออเพิ่งเล่นเพิ่งคุยกันอะไรเงี้ย เออใช่แล้วก็อยู่ดีๆเขาบทบาทว่า
ก็ 5 4 3
เออ
เออ
2มาก็คื
ถ้าสื่อสารว่า
อเป็นสวมบทเลยไม่มีเล่น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะ character ในตัวละครมันไม่ค่อยเหมือนไงว่าแบบ
มันต่างกันนะเหรอลูก
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเล่นมาก็ยังไม่รู้เหมือนกันใช่ไม่ทราบอะไรเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันต่างจากโค้ชเยอะไหมลูก
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่เราเล่นอยู่ใช่ไหมลูก
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเล่นเรื่องนี้หรือเปล่า
ผมอยากไปถามพี่ฝนจังเลยอะ
แต่คิดว่ามันไกลตัวไหมมันคิดว่าไกลตัวไหมกับบทนี้
ถามพี่ฝนสิ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันที่จริงก็รู้สึกว่าไกลเหมือนกัน ไกลบ้านเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ไปถ่ายใช่
ถ่ายไกลบ้านจ้ะ
ใช่ไกลบ้านเหมือนกัน
ผู้กำกับเขาว่าไงบ้าง
พุ่มกับบอกว่า
พี่ฝน
ใช่บอกว่า
บอกว่าต้องเราต้องเพิ่มเติมอะไร
ก็เพิ่มเติมความหล่อนิดนึงใช่เพราะว่าต้องไปสู้กับองค์ชายที่เหลือ
เออ
เออ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆเราหล่ออยู่แล้วมันก็ต้องเพิ่มอีกเหรอ
ซึ่งอันนี้
ใช่ก็ใช่ใช่เอาให้ตายกันไปเลยหล่อตายไปเลย
เออไม่คือเพราะว่าอย่างมันต้องแบบว่าคู่กับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
สู้กับตัวเอง ใช่สู้กับตัวเองดีที่สุดครับผมใช่
อืม
หรือต้องสู้กับรุ่นใหญ่วิน ฟอสอยากโตๆแล้ว
ไม่ต้องสู้สู้กับตัวเองดีที่สุดใช่ สู้กับตัวเอง
โค้ชเป็นอะไรอ่ะลูกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยพี่เป็นห่วง
ก็พี่เดี๋ยวผมจะโดนปรับอีกนะ
อีก
อ๋อ
200,000นะนะ
เหรอ
ฮะ
อีกเหรอ
200,000 นะ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะโดนปรับไม่เอากลัวไม่อยาก
อีกเหรอ
spoil เรื่องนี้เขาโหดนะ
อ๋อ
เพราะเริ่มถามเรื่องอื่นนะ
เอาเรื่องกันเลยเหรอ
เออเรื่องอื่นเลย
ทำได้เลยเหรอ
เออ
อ่ะ
ก็ฝากติดตาม ปลายปีหน้า
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามอาทิตย์หน้า
ปลายปีหน้า
อาทิตย์หน้า
พูดอะไร
แป๊บนึงอาทิตย์หน้าได้ดูแล้วเหรอวะ
ปลาย ปลาย
ขายไป
2%
ปีหน้า
2% ได้ดูแล้ว
ด้วยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็ได้ดูแหละเขาประกาศมาผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกพูดจริงๆ เออ
แต่ดูเราเราได้เป็นฉากๆได้เลย
ใช่ใช่ใช่ก็อยากรู้ก็เดี๋ยวถามใหม่
อ่ะล่าสุดโอ้โหแฟนๆแบบกระหน่ำโหวตกันเลยเต็มที่เป็นไงบ้างคะ
ครับผม อ๋อใช่ใช่ใช่ก็เดือดเหมือนกันใน TikTok อะไรเงี้ยก็เขาโหวตกัน
อืมได้เห็นไหมคะโว
เห็นเห็นที่จริงก็เห็นเห็นทุกอย่างแหละเพราะว่าที่จริงรางวัลทุกรางวัลผมให้คุณค่ากับรางวัลวันนั้นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเสนอชื่อเข้าชิงหรือว่าการที่ได้รับรางวัลเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ารางวัลนี้เนี่ยผมจับตามองเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นที่พูดถึงมากเลยในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ดูทุกวันเลยสนุกดี
อ่า
ใช่
อันนี้แสดงว่าคนก็คาดหวังเหมือนกันสำหรับ ที่ให้แฟนๆช่วยแบบระดมกันโหวตเลย
ใช่ใช่ใช่ก็ใช่ก็คือผมมองว่าสำหรับผมนะมุมมองของผมนะมันผมเห็นแหละว่ามันมีดราม่าแต่ว่า ผมคิดว่า point หลักจุดประสงค์ของ TikTok Award ที่เขาจัดขึ้นมาอยากให้เราสร้างสรรค์แล้วก็อยากให้เรามีสีสันในแบบว่าไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนก็ตามอะไรเงี้ยใช่แต่ว่านอกเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เราเข้าใจตรงกันมันเป็นพื้นฐานแหละว่า
ตามกติกา
ใช่ว่าต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันแหละใช่มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่ทุกคนต้องรู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะจริงๆคนที่เสนอชื่อทั้งหมดก็คือแบบเขาก็มีความ create
ใช่ใช่ก็แต่ละคนคือแบบ คือ famous กันทุกคนเลยใช่ครับที่จริงใครใครชนะคือสมเกียรติสมฐานะสมมงอยู่แล้วอะไร
เออ
ก็คือแค่ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้ว
ใช่ใช่แค่ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้วแล้วก็เห็นกำลังใจจากแบบว่าหลายคนเลยหลายด้อมเลยครับผมใช่ก็ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า ไม่งั้นถ้าพี่ถามในฐานะเราเข้าชิงเราอยากจะโปรโมทยังไงให้เขามาโหวตเรา
โปรโมทเอ้ย
โปรโมทตัวเองไงว่ามาโหวตเราไงว่าต้องยังไง
หมายถึงพี่ถามว่าอะไรนะ
ดูเขา
ไม่คือผมอ่ะผมก็เห็นว่ามีดราม่าผมก็ไม่อยากจะพูดแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ได้ไปถึงเรื่องมาก
ผมไม่อยากจะพูดผมคือผมก็ได้บทเรียนไปแล้วว่าเออพูดจาแบบว่าถ้าเราไม่คิดเนี่ยเราจะไปพูดจาแบบว่าทำร้ายจิตใจใครไม่อยากจะพูดจาทำร้ายใครก็ต้องคิดนิดนึงไง
เออ
อ๋อก็ระวังตัวตัวเองนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พี่ถามว่าอะไรนะ ใช่ใช่ก็คือที่ผมบอกแหละในสิ่งอื่นใดก็คือต้องอยู่ในกรอบที่เราเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่ครับ
พอดี เคารพกับกติกา
แปลว่าจริงๆโฟร์
ผม
ได้เห็นข้อความก็ไม่สบายใจเหรอ
อะไรนะครับ
ได้เห็นข้อความที่แบบเออแบบ
ความดราม่า
ก็ผมเชื่อว่าแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่สองฝ่ายนะผมว่าส่วนใหญ่นะไม่ใช่ส่วนน้อยนะส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักอยู่แล้ว แล้วก็โหวตกันอย่างสนุกสนานอยู่แล้ว ไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นใช่ก็จะมีบางกลุ่มที่อาจจะพูดจาไม่เหมาะสมบ้างก็ขอโทษขอโพยกัน แล้วก็แข่งขันต่อใช่
ก็คืออยากให้รักๆกันไว้
ใช่แต่จริงๆก็ที่จริงอย่างที่พี่ฟอสบอกแหละการแข่งขันมีแพ้มีชนะ แต่ว่าผมก็จะแพ้ไม่ได้เนาะ ก็ต้องสู้นิดนึงหลังจบเกมเราก็ยังเป็นแบบมิตรภาพที่ดีต่อกันใช่ก็คือพี่น้ำปิงนั่นแหละก็คือน่ารักพี่เขาน่ารักอะไรเงี้ยไว้สักวันหนึ่งก็
รู้จักกันพี่น้องกัน
มีโอกาสร่วมงานด้วยกันครับ
ก็คือผมก็อยากให้รักๆกันเพราะว่ามันก็แค่เป็นการนี่
ใช่ที่จริงมันก็คือวงการเดียวกัน แล้วก็วงการแบบแคบๆมันก็คือแบบว่าวงการซีรีส์วายเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ผมก็เชื่อว่า
เข้าใจ
คือมันไม่ได้ไปกำหนดหรอกว่าแฟนคลับผมไม่ได้ดูซีรีส์ของพี่เขาแฟนคลับพี่เขาไม่ได้ซีรีส์ที่ผมว่ามันคะกันอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ดูซีผลงานของผมของพี่เขาบ้างค้าๆกันอะไรเงี้ย
มันแค่เป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่ทำให้เป็นดราม่า
ใช่ที่จริง ที่จริงอยากให้โฟกัสความสนุกสนานมากกว่าดราม่าอะไรเงี้ย
เพราะอย่างจริงๆเจอกันหลังบ้านหรือเจอกันตามหลังเวทีก็ไม่ได้กัน
ใช่รู้จักกันรู้จักกันเป็นแบบว่าพี่น้องกันปกติครับอาจจะ
เราเคยเจอพี่เขาใช่ไหม
อาจจะน่าจะเคยเจอนะน่าจะเคยเจอนะแต่ว่าพี่เก่งเคยทำงานด้วยกันแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ไลฟ์ไลฟ์ด้วยกัน
เพราะจริงๆแล้วหลังเบื้องหลังวงการคือทุกคนก็รักกันรู้จักกันเดินชนกัน
น่ารักน่ารัก ใช่ก็คือคบผมสักแบบเป็นไม่ได้มีอะไรต่อกันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปแบบดราม่าอะไรกันใช่
อ่ะเข้าใจ เพราะว่าคนที่รักเขาก็เชียร์เราเต็มที่
อะไรนะครับ
คนที่รักคนที่รักเขาก็อยาก
คนที่รักอะคนที่รัก
คนที่รัก
คนที่รักเราก็เชียร์
เชียร์ คนที่รักใครเขาก็อยากเชียร์คนคนนั้นใช่ไหม
คนที่รักผม
อ๋อใช่ครับแล้วผมก็รักพี่น้ำปิงด้วยนะ
เออ
รักจากใจ
อ่ะเราก็เชียร์หมดแหละเนาะคนที่เข้าชิง
เชียร์หมดเชียร์หมดเชียร์หมดใช่ก็แข่งขันให้มันเป็นเรื่องสนุกเป็นกีฬาใช่
ใช่ สนุกดีกว่าเนาะ
เออ
ใช่น่ารักน่ารัก
อ่ะก็รอดูเพราะเดี๋ยวเขาก็จะประกาศแล้วเนาะประมาณอาทิตย์หน้าปะอาทิตย์เออเดี๋ยวเขาก็มี
อะไรนะครับ อีก4 วันมั้ง4-5 วันเพราะว่าผมติดตามติดดูอยู่
เออ เอ อเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
ตอนนี้ ตอนนี้ก็สูสีกันเลยครับผมใช่
โอเคเดี๋ยวเราก็รอลุ้นนะโอเคค่ะขอบคุณค่
ครับผม
ขอบคุณครับผมครับ
ะ